โหลทุกคนแพนทีจาก WE Motorsports และตอนนี้เราอยู่กันที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่ สี่สิบสอง และตอนนี้นะคะเราอยู่กันหน้าบูธ YAMAHA เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า YAMAHA จะเล่นใหญ่จัดหนักจัดเต็มอะไรกันบ้างค่ะ
พี่เอกนะครับ จากไทย YAMAHA มอเตอร์นะครับ
หนูอยากจะทราบว่าไฮไลท์ของงานวันนี้ก็คือรถ อาร์ เก้า ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
อยากจะให้พูดถึงจุดเด่นของรถ อาร์ เก้า ตัวนี้หน่อยค่ะ
โอ้ถ้าอย่างที่บอกว่ารถ อาร์ เก้า เนี่ยจุดเด่นเนี่ยมีมากมาย มันเป็นรถซูเปอร์สปอร์ตของ YAMAHA ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งถ้าจะให้พูดจุดเด่นให้ครบทุกจุดเนี่ยใช้เวลาประมาณสามวัน
โอ้โหสามวัน
ครับผมแต่จุดสำคัญสำคัญของตัว YAMAHA วาย แซด เอฟ อาร์ ไนน์ เนี่ยคือ เห็นรูปกล่องไหมฮะ
ค่ะ
อันเนี้ยเขาเรียกว่ารถซูเปอร์สปอร์ตนะครับ รถซูเปอร์สปอร์ตสายพันธุ์แท้ของ YAMAHA เนี่ยนะครับรุ่นนี้เนี่ยนะครับเป็นประกอบด้วยเครื่อง ซี พี ทรี หรือว่า Cross Frame Engine สามสูบนะครับ แปดร้อยเก้าสิบ ซีซี นะครับถูกออกแบบมาให้เป็นซูเปอร์สปอร์ตเลยออกแบบเฟรมใหม่ล่าสุดเลย ใหม่ล่าสุดเฟรมใหม่ล่าสุด เก้าจุดเจ็ด กรัม เก้าจุดเจ็ด กิโลกรัม ทั้งเฟรมทั้งที่เห็นเนี่ยทั้งเฟรมเนี่ยไม่ถึง สิบ กิโล
อ่า
นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นรถที่ให้น้ำหนักเบานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรถที่มีเครื่องยนต์สมรรถนะกำลังสูงๆเนี่ยให้แรงบิดที่ดีเนี่ยให้กำลังสูงสุดได้ดีมากเลยครับ
อย่างตัวหนูเนี่ย เป็นผู้หญิงเนี่ยสามารถขับขี่ได้ไหมคะ
ต้องไปเรียน
อ๋อ
ครับ การขับขี่เนี่ยนะครับรถรถพวกนี้เนี่ยด้วยความด้วยความที่อ่ามันแรงมาก แรงม้ามันแรงมากการควบคุมเนี่ยนะครับโดยถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยต้องไปเรียนจริงๆ ซึ่ง YAMAHA ของเราเนี่ยนะครับก็มีคอร์สฝึกอบรม
อ่า
นะครับที่บางนากม ยี่สิบเอ็ด ของเรานะครับสมุทรปราการนะครับ เรามีคอร์สฝึกอบรมสำหรับรถบิ๊กไบค์ด้วยนะครับ ขอให้ขี่จักรยานได้นะครับ ไปเรียนกับเราเรียนรู้วิธีการใช้งาน เรียนรู้วิธีการขับขี่ที่ถูกวิธีจะปลอดภัยที่สุดครับ
ค่ะและอีกจุดหนึ่งไฮไลท์เด็ดของ YAMAHA นะคะเป็นตอนนี้เลย
ตัวนี้คือ TENERE เจ็ดร้อย นะครับ ก็เปิดตัวในงาน Motor Expo นะครับ จะเห็นรูปลักษณ์นะครับ TENERE เจ็ดร้อย นะครับ ถูกปรับโฉมใหม่นะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยให้ความสว่างไสวเนี่ยไปไกลมากๆเลยนะครับ ให้เหมาะกับคอนเซ็ปต์ของรถนะครับ ก็คือรถ Adventure นะครับ ก็คือสายผจญภัยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรถรุ่นนี้ถูกปรับถูกปรับออกมาเพื่อให้เหมาะกับการใช้งานแบบ Adventure จริงๆนะครับ เริ่มตั้งแต่เรื่องของโช้คอัพซอฟเบอร์นะครับ ก็เป็นโช้คแบบหัวกลับนะครับ แล้วก็สามารถปรับค่าได้ให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับ แล้วก็คันเร่งไฟฟ้านะครับ สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขับขี่ในเมือง หรือการขับขี่เป็นเป็นแบบ Explorer หรือว่าเป็นการขับขี่ที่แบบผจญภัยนะครับ และที่สำคัญที่สุดรุ่นนี้นะครับเบรก เอ บี เอส ให้มาทั้งสองทั้งสอง Channel ก็คือหน้าและหลังนะครับ แต่ความพิเศษของมันก็คือเบรก เอ บี เอส เนี่ยสามารถเลือกฟังก์ชันการใช้งานได้นะครับ เลือกสามารถเปิดปิดได้ ไม่ว่าจะเปิดหน้าปิดหลัง ปิดหลังเปิดหน้า หรือปิดทั้งสองล้อ สามารถเลือกเลือกโหมดการใช้งานให้เหมาะสมกับผู้ใช้งานได้เลยครับมีทั้งหมด สาม สีนะครับ ก็มีสี Sky Blue สีนี้เลยนะครับ แล้วก็ Icon Blue แล้วก็ Tech Black
ตัวนี้นี่ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ
ราคาเริ่มต้นเบาๆครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ
แฟนๆ YAMAHA ที่สนใจ อันนี้เริ่มจองได้ตั้งแต่วันไหน
ได้ครับ เริ่มจองในงานได้เลยครับ
เริ่มจองในงานนี้ได้เลยสำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมเข้ามาแวะชม
ครับ
วันนี้ได้เลยนะคะที่บูธ YAMAHA ของเรา วันนี้ก็ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับผมครับสวัสดีครับ
ถ้าคุณชอบความสนุกและความเร็ว อย่าลืมติดตามพวกเรา WE Motorsport